เที่ยวบินนี้มีคนตาย ใครจะคิดหรอว่าการที่ได้นั่งเครื่องอยู่กลางท้องฟ้า จะมีโอกาสได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวได้ คิดว่าผีจะมีอยู่แค่บนพื้นดินเท่านั้นไม่ตามขึ้นมาบนเครื่องด้วย คือว่าคืนนั้น ผมจะเดินทางไปเที่ยวประเทศที่อยู่ทวีปเอเชียนี่แหละครับ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้นั่งเครื่องบิน แต่ผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หาย ที่จะได้นั่งเครื่องบินข้ามประเทศไปเที่ยวทริปนั้นผมไปคนเดียวลุยเดี่ยวครับ เพราะเราเคยได้ไปมาแล้วครั้งหนึ่ง จึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมีใครไปด้วย จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย กำหนดขึ้นเครื่องประมาณสี่ทุ่ม ผมก็พายกระเป๋าไปนั่งรอที่สนามบิน พอถึงเวลาก็ขึ้นเครื่อง ผมได้ที่นั่งติดกับหน้าต่าง มันทำให้มองเห็นวิวข้างนอกได้ จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเราอยู่เหนือพื้นดินขึ้นไป ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาโอกาสรอดมันก็ยากมากๆถ้าไม่ถึงคราวตายจริงๆนั่นแหละถึงจะรอด ที่นั่งที่ผมนั่งนั้นมันจะมีเบาะสามแถว สองเบาะข้างๆผมว่าง ในใจก็คิดว่าสบายละไม่มีใครมานั่งด้วยไม่ต้องเกรงใจใครมาก แต่พอเครื่องใกล้จะออก มันก็มีผู้โดยสารผู้ชายคนหนึ่งเดินมานั่ง ดูจากท่าทาง น่าจะอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี เขาเดินมานั่งเบาะที่อยู่ซ้ายมือสุด โดยเว้นเบาะตรงกลางเอาไว้ ผู้ชายคนนั้นยิ้มให้ผมอย่างเป็นมิตร แม้จะเป็นชาวต่างชาติแต่ก็อัธยาศัยดีไม่น่าบึ้งตึงใส ผมก็ได้แต่ยิ้มตอบไป ดีเหมือนกันที่เขาไม่เอาที่นั่งติดกันกับผม จะได้ไม่ต้องอึดอัดลำบากใจ สักพักเครื่องก็ขึ้นบิน ผมก็นั่งดูวิวตอนเครื่องขึ้นไปสักพัก จนรู้สึกเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำ แล้วนี่มันก็กลางคืนด้วยก็เลยหลับดีกว่า ตื่นขึ้นมาก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางพอดี ก่อนหลับผมเหลือบไปมองผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆเขาถืออะไรก็ไม่รู้ในมือ แถมปากก็ขมุบขมิบอะไรบางอย่างเรียงกับท่องคาถา ถ้าเขาเป็นคนเขมรหรือว่าเป็นคนไทยผมก็คงจะกลัวเหมือนกัน เขาอาจจะสวดคาถาเล่นของอะไรใส่ผมหรือเปล่า แต่นี่เขาไม่ใช่ก็เลยไม่ได้สนใจมาก นอนหลับไปอย่างง่ายดาย ไม่รู้ว่าผมหลับไปนานแค่ไหน จู่ๆก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะมันเหมือนมีคนเดินมานั่งเบาะที่อยู่ตรงกลางติดกันกับผม จนรับรู้ได้ถึงเสียงคนที่มานั่ง ได้ยินเสียงลมหายใจแรงๆแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูว่าเป็นใครกันมานั่งตรงนี้ จนเคลิ้มๆจะหลับไปอีกรอบ ผมเกือบได้ยินเสียงกรนเบาๆดังอยู่ข้างหู เพราะตอนนั้น ผมเอียงหัวไปทางเบาะกลาง จนรู้สึกรำคาญ ต้องลืมตาขึ้นมาดูว่าใครกัน ที่ไม่มีมารยาทส่งเสียงกรนรบกวนคนอื่นแบบนี้ แต่พอลืมตาขึ้นมา เบาะตรงกลางมันก็ไม่มีคนนั่ง แล้วเสียงกรนเมื่อกี้มันเป็นเสียงของใครกันแน่ จะว่าตัวเองฝันก็ไม่ใช่ยังไม่ได้หลับ ส่วนผู้ชายคนนั้นคนที่นั่งอยู่เบาะที่สามก็ยังไม่ได้หลับเหมือนกัน เขายังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลย แล้วเบาะข้างหลังก็ไม่มีคนนั่ง แถมพอผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแบบนี้ เสียงกรนนั้นก็เงียบหายไปด้วย ผู้ชายคนที่นั่งอยู่ข้างๆก็หันมามองยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไร ส่วนผมก็ได้แต่งง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครเป็นคนกรน แต่แล้วจู่ๆ เบาะที่อยู่ติดกันกับผม มันกลับมีเสียงเหมือนมีคนมานั่งลง จนต้องรีบหันไปมองที่เบาะนั้น เห็นรอยย่นของเบาะชัดเจน เพียงแต่ไม่ได้เห็นเจ้าของร่างที่มานั่งก็เท่านั้นเอง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้ชายคนที่นั่งอยู่ท้ายสุดก็เอาแต่ยิ้มไม่พูดอะไร ผลบนตัวก็ลุกขึ้นมายังกับได้เจอผี พอดีว่าตอนนั้น ผมเดินเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างหนัก อยากจะเอาของเสียออกจากลำไส้ให้ได้ ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ท้ายเครื่อง ดีที่ตอนนั้นไม่มีคนเข้า มิงั้นคงได้ลำบากกลางเวหาแน่ ถ้าไม่มีห้องน้ำให้ปลดปล่อยทุกข์ พอปิดประตูได้ ผมก็ได้ปลดกางเกงนั่งลงปล่อยสุดกำลัง จนมีเสียงคำรามออกมาเป็นระยะระยะ ไม่รู้ว่าข้างนอกจะได้ยินหรือเปล่าทนฟังเอาหน่อยก็แล้วกัน ผมก็นั่งคิดในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น มันคืออะไร ผีหรือเปล่านะ ในระหว่างที่กำลังนั่งคิดเพลินๆอยู่นั้น มันกลับมีผู้ชายคนหนึ่งโผล่หัวทะลุประตูเข้ามา โดยที่ประตูห้องน้ำยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ เพราะผมยังนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำ จะมีคนเข้ามาได้ยังไง เห็นแบบนั้นผมก็ได้แต่ตาค้างตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น ผู้ชายคนนั้นไม่ได้สนใจผมที่นั่งอยู่บนโถด้วยซ้ำ เขาเข้ามาเปิดน้ำล้างมือเสยผมเช็คหล่อนิดหน่อย ก่อนที่จะหันมายิ้มให้กับผมที่นั่งปลดปล่อยทุกข์อย่างทรมานกับสิ่งที่ได้เห็น ผู้ชายคนนั้นเดินทะลุประตูออกไปอย่างหน้าตาเฉยโดยที่ไม่เปิดประตู เฮ้ย แบบนี้มันเป็นผีใช่ไหม เมื่อสมองคิดได้แบบนั้น ผมก็รีบจัดการธุระให้เสร็จ รีบสวมกางเกงรีบออกมาจากห้องน้ำ เพื่อจะกลับไปนั่งที่เดิมที่มีเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆมันน่าจะอุ่นใจกว่า ทันทีที่ผมเปิดประตูห้องน้ำมา หันไปมองตรงที่นั่งของตัวเอง ตอนนี้เบาะตรงกลางที่อยู่ข้างผม มันก็มีหัวของผู้ชายคนหนึ่ง แสดงว่าแบบนี้มีคนมานั่งแน่ ผมค่อยๆเดินไป อยากจะเห็นว่าใครกันมานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเดินไปอย่างช้าๆเรื่อยๆพอดีว่ามีแอร์สาวคนหนึ่งเดินผ่านมา ก็เลยยิ้มทักทายกันไป พอหันกลับไปมองตรงที่นั่งของตัวเอง คราวนี้ผู้ชายคนนั้นกลับหายไปแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่เห็นจะมีคนเดินอยู่เลยสักคน นอกจากแอร์สาวคนเมื่อกี้ที่ยิ้มให้ผม ด้วยความสงสัย ก็เลยตัดสินใจถามผู้ชายที่อยู่ซ้ายสุดว่า ผู้ชายคนที่นั่งเบาะกลางเมื่อกี้หายไปไหน ผู้ชายคนนั้นนิ่งเงียบน้ำตาซึม ก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมา คนที่คุณเห็นนะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของผมเองนั่นแหละ ที่เดินทางมาเที่ยวด้วยกัน จองตั๋วที่นั่งตรงนี้กลับบ้านด้วยกัน แต่ว่าเขาดันโชคร้าย โรคหัวใจกำเริบเสียชีวิตก่อนจะเดินทางแค่คืนเดียว ตอนนี้ศพของเขาก็ยังอยู่ใต้เครื่อง เขาอาจจะมานั่งตรงนี้ตรงที่ได้ซื้อตั๋วเอาไว้ก็ได้ ได้ยินแบบนั้น ผมก็ไม่ได้อะไรต่อ เขาคงจะเสียใจที่เพื่อนได้เสียชีวิต เลยไม่อยากจะถามอะไรมาก ซึ่งผมก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมอย่างก็กล้ากลัวกลัวไม่กล้าที่จะหลับอีก เพราะเผลอเสือบหลับทีไร หูของผมก็จะได้ยินเสียงกรนของผู้ชายดังขึ้นมาข้างหูทุกที บางทีแอบชำเลืองก็เห็นเงาของผู้ชายนั่งอยู่ลางๆแบบนี้ใครมันจะไม่กลัวล่ะครับ มีผีมานั่งข้างๆด้วย จะขอเปลี่ยนที่นั่งก็เกรงใจแอร์เขา เดี๋ยวผู้ชายคนนั้น จะหาว่าผมรังเกียจอีก ก็เลยต้องทนนั่งไปแบบนั้นจนถึงจุดหมายปลายทาง พอเครื่องจอดได้ ผมก็รีบเดินออกมาทันที ไม่หันไปดูที่นั่งข้างๆด้วยซ้ำว่า มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นอีกหรือเปล่า เหตุการณ์ในคืนนั้น มันก็ทำให้ผมนึกกับขนลุกไม่หาย แม้จะลงจากเครื่องแล้วก็ตาม ใครจะคิดเล่าว่า เดินทางมาเที่ยวทั้งที ก็มีผีเดินทางมาด้วย จนได้เห็นจะๆจังๆสักขนาดนั้น เรื่องนี้แม้มันจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ผมก็ยังจดจำมันได้ไม่เคยลืม เพราะนั่นเป็นครั้งแรกครั้งเดียว ที่ผมได้เจอผีมาจะๆจังๆขนาดนี้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด